สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอย ศิริชัย บอสบอยโพสต์ถามลูกๆแบบนี้ หลังเจอฝนตกแทบทุกวัน FC แห่ส่งกำลังใจรัวๆ แม่นหยังน้อพี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดบอสบอย ศิริชัยลาวก็ได้โพสต์ถามลูกลาวว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถามลูกๆในวงเนาะพี่น้องจ้า ลาวบอกโพสต์แคปชั่นว่า ถามลูกแมงโก้และกาฟิลว่าเหนื่อยไหม บอกว่าไม่เหนื่อย ยอมรับในความอดทนของเด็กน้อยอายุแค่นี้ ถ้าหนูสู้ขนาดนี้วันข้างหน้าสดใสแน่นอนครับ ว่าซั่น ลาวก็โพสต์กำลังใจเนาะพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาส่งกำลังใจให้น้องๆเนาะพี่น้อง น้องกาฟิล น้องแมงโก้ พี่น้องจ้า น้องเก่งมาก ซั่น FC ท่านนี้ก็ว่าสุดยอดมากค่ะ อดทนไว้ไม่นานก็จะสบายทั้งสองคน เพราะหนูเป็นคนเก่งจ้า เด็กๆสู้ คือพ่อบอยแม่แอน ใจเกินร้อยจ้า พี่น้องจ้า น้องทั้งสองคน ลูกพ่อบอยเก่งมากค่ะ ติดตามอยู่นะคะ ซั่นพี่น้องจ้า FC ท่านนี้ก็ว่า กาฟิลแมงโก้ หนูน่ารักมาก ทั้งตั้งใจ เอาเด้อลูก สู้ๆ เพื่ออนาคต มีแต่คนเก่งๆ เก่งมาก เด็กทั้งสอง อนาคตไปได้ไกลแน่นอนจ้า ซั่นพี่น้อง น้องก็น่าฮักเนาะพี่น้องจ้า FC หลายๆท่านก็ส่งหัวใจให้น้องแมงโก้กับน้องกาฟิลรัวๆ พี่น้อง พ่อบอยทำให้ลูกเห็นว่าพ่อสู้ๆ ลูกก็สู้ตามจ้าพ่อ ซั่นยอมรับค่ะ น้องสู้และอดทนมากค่ะ แล้วน้องทั้งสองคนเก่งมากค่ะ ท่านนี้ก็ว่ากำลังใจนะคะเด็กๆ เดี๋ยวก็ถึงฝั่งฝัน โอกาสที่ได้รับทุกวันนี้ก็สุดยอดแล้วลูก อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ สู้ๆ จ้า ลูกน่ารักเก่งมาก อนาคตพระเอกนางเอกรุ่นต่อไปค่ะ สู้ๆ นะคะ ซั่นพี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่า แรงบันดาลใจสู้ พ่อบอยแม่แอนสอนดีมากค่ะ สู้ๆ นะคะ ซั่นพี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่า น้องกาฟิลทำเต็มที่ทุกอย่าง ใจน้องเกินร้อยจริงๆ เดินตามรอยเท้าพ่อบอย จะมีแต่เจริญไปข้างหน้า สู้และเป็นกำลังใจให้เสมอ รักษาความดี ความอดทนให้ติดตัวตลอดไปนะครับลูก สู้ๆ ซั่นพี่น้องจ้า FC ก็ส่งกำลังใจให้น้องทั้งสองคนเนาะพี่น้อง ท่านนี้ก็ว่าทองยังไงก็เป็นทอง ระฆังก็ดังด้วยตัวเอง การกระทำ การปฏิบัติตัวก็จะบอกว่ามีต้นแบบมาจากพ่อบอยแม่แอนที่ให้โอกาสอบรมสั่งสอนเดินบนเส้นทางสายนี้ ขอให้ลูกกาฟิลหมอลำใจเกินร้อย แมงโก้ธิดาหมอลำใจเกินร้อย รักษาสิ่งที่ดีงามติดตัวอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะลูก เป็นกำลังใจให้จ้า แม่นพี่น้องจ้า ยายนิวก็เป็นกำลังใจให้น้องแมงโก้ น้องกาฟิล พร้อมทั้งบอสบอย ซอแอน สุผู้สุคนเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย โชคหมานตลอดปีและตลอดไปจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย